สวัสดียามดึกจ้า Oh my god น้องลิซ่าของเราพอเคลื่อนไหวทีเราก็แทบจะตกใจกันนิดนึงว่า เอ้า ไปเจออะไรกันที่ไหนกันก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีภาพสุดฮอตกับชุดนี้เลยจ้ะ ที่ต้องบอกเลยว่าเซ็กซี่มากๆนะจ๊ะ มีความแบบว่าชุดเดรส แต่ก็มีความเว้าเอวเว้าไหล่เว้านู่นนี่นั่น something นะจ๊ะ แต่ว่าออกมาดูแบบเหมาะกับการออกงานอะไรบางอย่าง ที่แอดคาดเดาว่ามีสิทธิ์จะเป็นงานใหม่ของน้องลิซ่าค่อนข้างจะสูงมากนะจ๊ะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เอ๊ะไม่น่าจะไปพบกันเฉยๆหรอก มันต้องมีการดีลงานอะไรบางอย่าง เพราะถ้าเกิดสังเกตว่าช่วงหลังๆน้องลิซ่าของเราเนี่ย ก็จะมีการใส่รองเท้าแบรนด์ไนกี้เนี่ยบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆในคอนเสิร์ตด้วยอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ แล้วก็แอดเอาภาพเก็บตกบางภาพแล้วกันมาฝากกันจริงๆเห็นมากกว่านี้นะ แต่ว่าไปเก็บภาพไว้ไหนก็ไม่รู้เพราะภาพน้องลิซ่าเยอะมากนะจ๊ะ <laughs> บางทีเราก็ต้องหาไม่เจอบ้างทุกคน แต่ก็เอาภาพที่หาเจอเนี่ยมาให้ดูกันว่าระหว่างคอนเสิร์ตมีการใส่รองเท้าไนกี้อยู่บ่อยครั้ง มันก็เป็นสัญญาณอะไรบางอย่างเวลาน้องลิซ่าใกล้ชิดกับอะไรบ่อยๆ เจอคนนั้นแสดงว่ามีการดีลงานกันเกิดขึ้น เห็นไหมอย่างพี่เคนทาโร่ก่อนหน้านี้ก็ ถ่ายรูปกันที่ stadium เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นที่นี่สุดท้ายก็มาเป็นพระเอก MV นะจ๊ะ รอบนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ แต่แอดก็ยังไม่ได้confirm เพราะเป็นการถ่ายรูปคู่กันเฉยๆ แล้วก็ลงใน IG Story ของคุณ Tom Sachs นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักดนตรีนักแต่งเพลงร่วมสมัยเลย แล้วก็แอดไปส่องที่หน้า IG เขาเนี่ยมีสัญลักษณ์ NASA อยู่ข้างหน้า ส่วนด้านล่างที่เป็น description ของเขานี่ก็โอ้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ พอได้ใจความว่าโครงการอวกาศ Infinity จะแสดงวันนี้ถึงวันที่ 7 กันยายนจ้า ทงแดมุนดีไซน์พลาซ่าโซลเกาหลีใต้ ซึ่งลิซ่าของเราเนี่ยก็มีภาพอยู่ว่าจะไปทำผมในคลิปที่แล้วเนาะ มันก็เชื่อมโยงกันว่าอาจจะมีการมาเจอกันก็เป็นไปได้สูงมากๆนั่นเองนะจ๊ะ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่ามีรายละเอียดใน X เนี่ยเขาเอามาแปะในส่วนของโครงการอะไรบางอย่างเพิ่มเติมด้วยโดยใจความบอกว่าคุณ Tom Sachs แล้วก็ Nike Craft Mars Yard 3.0 ประกาศวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะจ๊ะ เขาบอกว่าสิ่งที่ควรรู้ Nike Craft เนี่ยเปิดตัว Mars Yacht เป็น sneaker รุ่นใหม่ เป็นการกลับมาครั้งแรกหลังจากปี 2017 ดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจจากงานของวิศวกร NASA เน้นให้รองรับทั้งงานศิลปะ และการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งคุณ Tom Sachs เนี่ยสร้างแอปที่ชื่อว่า ISRU เป็นชื่อย่อนะจ๊ะ ส่วนชื่อเต็มแอดอ่านไม่ค่อยถูกนะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง Institute Resource Utilization นะ ที่มี Challenge รายสัปดาห์ให้คนเข้าร่วมเพื่อฝึกวินัยและเปลี่ยนนิสัยใหม่ๆ พร้อมกันนั้น ยังมีสารคดีที่ชื่อว่า A Brief History of the Mars Yard ที่เล่าประวัตินะจ๊ะ และพัฒนาการของ sneaker รุ่นนี้กับ Nike Craft ใครที่สมัครแอปนี้เนี่ยก็และร่วม Challenge ได้รับสิทธิ์ซื้อ Mars Yard รุ่น 3.0 ล็อตแรกนะจ๊ะ วันที่ 5 กันยายน 2025 ผ่านเว็บ store.tomsachs.com นั่นเองจ้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแอดก็แปะรูปไว้ให้ทุกคนดูว่าใครอยากจะร่วมกิจกรรมก็สามารถลองดูกันได้เผื่อใครเป็นแฟน Nike ตัวยงนะจ๊ะ ส่วนลูกสาวของเราเนี่ยก็น่าจะ มีโอกาสร่วมงานสูงละกัน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการมาร่วมงานเพราะความปลื้มปิติกับแบรนด์ไนกี้เฉยๆ หรือจะมีงานออกมาร่วมกันเป็น collaboration ชั่วคราวหรือเปล่า เหมือนกับกรณีแบรนด์คิดที่น้องลิซ่าเนี่ยไปร่วมเป็น collaboration แค่แบบว่าซัมเมอร์เนาะใช่ปะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ไหม ก็มาลองติดตามกันดูต่อไปนะจ๊ะ แล้วเพื่อนๆทุกคนคิดเห็นกันยังไงกันบ้าง ส่วนตัวแอดชอบลุคนี้มากๆ อยากให้มีภาพ H ดง HD ออกมามากกว่านี้นะจ๊ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณ Tom Sachs มากๆ ชื่ออ่านยากมากนะจ๊ะ ที่นำรูปน้องลิซ่ามาเผยแพร่ใน IG Story แล้วก็ตอนนี้กระจายไปทั่ว X แล้วจ้า แอดก็เอารายละเอียดเพิ่มเติมมาให้ฟังกันเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็คงมากันแค่นี้เลยนะ อาจจะสั้นนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่ามีข่าวเดียวจริงๆ แล้วมันแบบเป็นอะไรที่พูดถึงใน X กันมากๆ แอดก็เลยต้องรีบมาแชร์กันสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อน บ๊ายบายจ้า